ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามเอาโทรศัพท์มาที่โรงเรียนเนี่ยพูดไปไม่รู้กี่รอบแล้วเห็นนี่อะไรเล่นในห้อง
อยู่ไหนวะ
อันนี้ก็ไม่มีอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เอาแต่โทรศัพท์มาโรงเรียนฉันละเบื่อเบื่อพูดก็ไม่รู้จักฟัง
เราจะมาบุกห้องคุณครูวาสนากับผักบุ้งกันนะคะทุกคน อะไรเนี่ยทำไมครูแกมีเสื้อวินมอเตอร์ไซค์อะ หรือว่า แฟนครูแน่เลยอะ
เฮ้ยจริงด้วย
ดูตรงนี้สิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ระวังครูด้วยนะ เดี๋ยวนี้ครูแกเขาเคร่งเรื่องโทรศัพท์กันอยู่อะ ระวังตัวนะช่วงนี้อะครูยิ่งเคร่งเรื่องโทรศัพท์มาโรงเรียนอยู่อะ
รู้แล้วนะฉันก็ดูอยู่เหมือนกันแหละเออนี่ว่าแต่ครูวาสนาจะเข่งๆโทรศัพท์ทำไมอ่ะ
ก็เป็นแบบของแกแหละ เข้าใจปะคนแก่โบราณอะ เฮ้ย
ครู
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามเอาโทรศัพท์มาที่โรงเรียนเนี่ยพูดไปไม่รู้กี่รอบแล้วเห็นนี่อะไรเล่นในห้องมีหนำซ้ำครูใส่ร้ายนินทาครู เนี่ยครูเดินมานะได้ยินกับหูทั้งสองหูเลยว่านินทาครูแล้วกดนะมีไว้แหกกันจริงๆเลยฉันบอกแล้วว่าห้ามเอาโทรศัพท์มาแต่ก็ยังเอามาเล่นกันอยู่ได้ ฮะเป็นอะไร
คือพวกหนูขอโทษนะคะพอดีหนูนึกว่า คาบนี้มีเรียนนะคะ ก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น
ใช่ค่ะครูถึงพวกเราเอาโทรศัพท์มาแต่พวกเราก็ไม่เคยเล่นในคาบเรียนเลยนะ
เลยนะนี่พูดกับครูเหรอพูดทำไมมีหางเสียงมากสัมมาคารวะฉันก็สอนสอนแต่ไม่เคยจำกันเลย
ขอโทษค่ะคุณครูคราวหลังหนูจะไม่พาโทรศัพท์มาโรงเรียนแล้วค่ะ
ข้าวหลังอะไรต้องข้าวหน้า ข้าวหลังนั้นมันผ่านมาแล้ว
ค่ะหนูหมายถึงคราวหน้าเลยค่ะหนูจะไม่เอาโทรศัพท์มาโรงเรียนแล้ว
งั้นคุณครูคืนโทรศัพท์ให้พวกหนูนะคะคุณครูนะคะครูนะคะ
ไม่ได้เพราะกฎอย่างนี้ก็คือกฎพวกเธอต้องโดนลงโทษโทรศัพท์เนี่ยนะครูจะยึดเป็นเวลา1 อาทิตย์
ฮะ
ครบ1 อาทิตย์พวกเธอค่อยมาเอาละกัน
ครู อย่าเพิ่งไป
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
โอ๊ย โอ๊ย
แล้วทีนี้พวกเราจะเอายังไงกันต่ออะ
ถ้าครูแกเอาไป แล้วเอาคืนมาเลยดิ
แล้วเธอจะรู้เหรอว่าครูเอาวางไว้ตรงไหน
มันก็มีไม่กี่ที่หรอก แต่ที่แน่ฉันว่าน่าจะเป็น โต๊ะคุณครูแน่เลย
เออจริงงั้นเราไปกันเลยไหม
ไป เสร็จละ ได้เวลากลับบ้าน
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น อยู่ไหนวะ
อันนี้ก็ไม่มีอ่ะ
อะไรวะเนี่ย แต่ว่าที่เก็บว่าตรงนี้ ไม่เลย โอ้ยไม่มีเลยว่ะ แล้วครูจะเก็บไว้ไหนวะเนี่ยถ้าพ่อรู้นะพ่อด่าแน่เลย
หรือว่าครูจะเอากลับบ้านไปด้วยแล้วอ่ะ
เป็นไปได้ ถ้าว่าที่นี่เดี๋ยวมันก็หายใช่ไหมล่ะ
ได้งั้นเราไปดูที่บ้านพักครูกันไหม
เออว่ะตอนนี้ครูแกก็ย้ายมาอยู่ในโรงเรียนแล้วปะงั้น มันก็ต้องอยู่ในหอพักของครู
ฉันว่าต้องใช่แน่ๆ
ไปอาบน้ำดีกว่า วันนี้เหนื่อยมากเลย โอ้ยไอ้พวกเด็กนี่ก็ไม่รู้อะไรเอาแต่โทรศัพท์มาโรงเรียนฉันละเบื่อเบื่อพูดก็ไม่รู้จักฟังเห็นไหมเนี่ยเสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วฉันอะ โอ้ย แล้วก็ไม่ได้มีงานเดียวด้วยนะเนี่ยแต่ฉันต้องไปทำงานอย่างอื่นอีกโอ้ยผอ.ก็ไม่รู้อะไร ใช้ฉันหลายอย่างจริงๆเลยครูที่เราก็หายไปไหนกันหมดเหลือแค่ฉันคนเดียวเนี่ยนะโอ้ย พูดแล้วก็ปวดฉี่ไปฉี่ก่อนดีกว่า
ครูวาสนามาแล้วเธอแต่เราว่าไปนะพวกเรานานๆทีได้บุกห้องครูวาสนาเลยนะ
แล้วไงอ่ะ
ก็พวกเราควรจะถ่ายคลิปหน่อยนะดิ
แล้วเธอลืมไปแล้วเหรอว่าโทรศัพท์เราโดนยึดอะ
แล้วไงโดนยึดแล้วไง นี่ ชนะมีกล้องอีกตัวจ้ะ ฉันจะทำคลิปถ่ายเอาให้ทุกซอกทุกมุมเลย
เฮ้ยก็ดีเหมือนกัน
เอาเลยเราจะมาบุกห้องคุณครูวาสนากับผักบุ้งกันนะคะทุกคนเฮ้ยดูซิมีอะไรบ้างเฮ้ยน่าอะไรอ่ะตะกร้าน่ะ
มีกลิ่นอะไรด้วยไม่รู้อ่ะ
ลองดูดิ
โอ๊ย
เฮ้ยผ้าแก่ๆอ่ะ
แกแต่งตัวเหยมากเฮ้ย เสื้อคอกระเช้า
โหนี่ก็ชุดสงกรานต์เลยอะดูดิ
เหยมากเลยอ่ะโอ้
โหแต่ดูคุณครูนี่น่าจะชอบสีชมพูนะดูสีชมพูเฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมครูแกมีเสื้อวินมอเตอร์ไซค์อะ หรือว่า แฟนครูแน่เลยอะ
เฮ้ยจริงด้วย
นี่มันชุดแบบจริงด้วย
หัวแก
ตรงนี้มีอะไรบ้างอะ
ดูดิ
ก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
ก็ชุดแก่ๆของแกแหละ
เออ story แต่ที่รีดหายไปไหนไม่มีเลย นี่กระเป๋าแกเหรอเสื้อเยอะแล้วเนี่ยเฮ้ย ตายแล้ว
โห
คุณครูรักสวยรักงามนะเนี่ยจริงโอ้โหนี่โหมีเยอะมากเลยเนี่ยโอ้โหคนตาจึ้งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้โห อะไรวันนี้
ใส่คือแบบสุดยอด
มีเพชรด้วยนะ
จริง โอ้โห
โอ้โหสุดจริงคุณ
นี่มันมดแดงปะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
โหดูก็ว่าทำไมครูคิ้วแกแบบเหมือนเขียนทุกวันเลยก่อนมาโรงเรียน
หน้าแกก็เข้มจัดอะ
จริงโอ้โหนี่อะไรอ่ะครูแกแบบ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้มี โอ๊ยไม่รู้อะไร
สงสัยชอบเป็นมาดามมดแดง
มาดามมดแดงอะไรของเธอมาดามมดจ้ะ
เออนั่นแหละใต้ผ้ามีอะไรบ้างวะ ดูตรงนี้สิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะเนี่ย
เฮ้ย เวอร์ไปแล้ว Oh my god
ครูมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
โอ้โห สุดยอดมากเลยอ่ะ
แกมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิโหไม่นึกไม่ฝันเลยว่าคุณครูแกจะชอบอะไรอย่างนี้ เกินไปละปกติครูแกจะเป็นคนธรรมะธรรมโมไม่นึกว่าจะชอบดูอะไรอย่างนี้ด้วย
นั่นดิอุตส่าห์สอนจะรีบทำอะไรของแกไม่รู้
ตายแล้ว
ดูเป็นคนดี
โอ้ ค่อยยังชั่วหน่อย มา ได้เวลาแล้วนะได้เวลาของเราแล้ว ถึงตาคุณที่จะต้องใส่ชุดนี้แล้วนะ
โอ้โห โอ้โหทุกคนขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะอึ้งมาก แกเห็นปะว่าครูแกเอาเสื้อวินไปไหนอะ
เฮ้ย ต้องตามไปดูดีกว่า
เออ
บัวตกลงโทรศัพท์พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ยหาในห้องก็ไม่เจอ
หยุดประเด็นเรื่องหาโทรศัพท์ก่อนได้ปะเพราะตอนนี้ฉันสงสัยมากว่าครูอะ เอาเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ไปทำไม
ก็เอาไปให้แฟนครูมั้งเธอจะสงสัยอะไร
ก็สงสัยอะดิเพราะครูแกบอกว่าครูแกไม่เคยมีแฟนมาก่อน หรือว่าตอนนี้ครูจะมีแฟนแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ หรือครูจะมีแฟนแล้วเป็นวินมอเตอร์ไซค์อะ
ไม่เบาเลยเนี่ยครูสงสัยต้องไปเง้นๆกับแฟนแน่ๆเลยอะไปตามดูดีกว่าไป
นี่อ่ะใส่เข้าไปใส่เข้าไปเร็ว ฉันรู้นะว่าคุณเหนื่อยแต่เราก็ต้องทำงานกันเนาะ
เห็นว่าแฟนครูไม่เห็นเลย
นั่นดิเราก็มองไม่เห็นอะ
ฉันไม่กล้าออกไปเยอะด้วยค่ะเดี๋ยวครูจะเห็น
ฉันรู้นะว่าคุณเหนื่อยแต่เราก็ต้องทำงานหาเงินด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันนะ
วะอุ้ย มดกัดอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
หายไปไหนแล้ววะครูไปแล้วเหรอ
ยังไม่เห็นหน้าแฟนครูเลย
เฮ้ย โถ่เว้ยครูไปไหนของครูวะ
อดเห็นแฟนแกเลย
โอ้เราตรงนี้แหละเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแฟนครูก็มาส่งที่โรงเรียน เจอแน่ บอกเลย เพราะว่าหอครูแกในนี้ต้องมากับแฟน
เออ หรือครูอาจจะไม่กลับมาแล้วก็ได้
เออหรือไปนอนบ้านแฟนวะเสียเวลากลับบ้านกันดีกว่า
อืม
เงินโทรศัพท์ค่อยฉัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยครูวาสนา
เอ้า ก็ใช่ไงฉันเอง
ครู มีแฟนแล้วก็ไม่บอกเหรอคะ
นั่นดีนี่ดูดีใส่เสื้อแฟนด้วย
ไม่ได้บอกเลยคะครูเป็นนักเรียนคนโปรดของครูเลยเนี่ยเงี้ยแต่ตอนไหนคะเห็นครูบอกว่าจะไม่มีแฟนไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะสิคนเราก็ต้องมีแฟนกันบ้างอย่าอคติเลย
แล้วพวกเธอรู้ได้ไงว่าฉันมีแฟน
ก็ดูจากเสื้อไงครูแล้วก็เห็นตอนที่ครูบอกแฟนของครูด้วยว่าเราต้องตั้งใจทำงานด้วยกันนะเราต้องช่วยกันทำมาหากิน
ใช่ครูหนูก็อยากเห็นหน้าแฟนครูบ้างอ่ะครูพามาให้หนูเห็นหน่อย นะ
นะนะ
ฉันไม่มีแฟน
แน่ใจเหรอครูครูเอาเถอะนะไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรมาบอกกันได้
นั่นดีครูไม่ต้องปกปิดหรอก
จริงครูถึงแม้เมื่อก่อนคุณครูจะพูดว่าฉันจะไม่ยอมมีแฟนเด็ดขาดเพราะผู้ชายมันเฮงซวยก็ตามเอาเถอะนะครูบอกเถอะ
ใครบอกฉันไม่มี
เอ้าแล้วคนที่ครูคุยด้วยคือใครอะ
คือตัวฉันเองฉันคุยกับตัวเอง ทำงานหาเงินด้วยกันเพื่อที่เราจะใช้ชีวิตด้วยกันไงคะนะอะใส่อะ การให้กำลังใจตัวเองนี่มันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆเลยมันฮีลใจมากๆเลยอะไปขับวินมอเตอร์ไซค์ก่อนสอนเสร็จแล้วก็ต้องมาขับวินอีกโอ๊ย ก็นั่นแหละการพูดให้กำลังใจตัวเองนะมันเป็นสิ่งที่ดีฉันทำงานเป็นครูอาชีพเสริมนะ ก็เป็นวินมอเตอร์ไซค์ ฉันพูดคำไหนคำนั้นผู้ชายเฮงซวยยังไงก็เฮงซวยอย่างนั้นแหละอ้าวแล้วนี่ทำไมพวกเธอไม่กลับบ้านกลับช่องไปยืนรออะไรกันเนี่ยฮะ
เออ เปล่าครูหนูกลับบ้านก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอ้า อะไรของพวกนี้เนี่ยฮะทำตัวแปลกๆ <coughs> แต่ช่างเหอะวันนี้วันดี ขับวินแป๊บเดียวได้มาตั้ง500ดีจริงๆเลยคนไม่ได้ทำงานอาชีพเดียวเนี่ย